เลขวิ่งของปูนี่มาทั้งบนมาทั้งล่าง มาทั้งหกมาทั้งแปดเนาะพี่น้องเนาะเอา เอฟ ซี ถา เอฟ ซี ค่อย โทรมาโทรมาหาปูปูอั่นบ่ได้ยินบ่ปู ผมโทรมาหาปูปูบ่ได้ยินบ่ โทรมื้อเช้านี่ตั้งว่าผมได้มาแล้วทั้งฝนตก ฝนก็ตกปู อันนี้ยังฝนก็ตก ผมว่าปูว่าปูบ่ได้ยินบ่ เลขกัน
อืม
เอาพี่น้องถาแป๊บหนึ่ง เลขกันคือแม่นคักแต่ปัว โอ้ยปัวเลขกัน เลขกันวิ่งเลขวิ่งของปูคือแม่นคักแต่ ปูให้หกกับแปดมาทั้งบนทั้งล่างได้ปู ผมโทรมาหาปูแต่มื้อเช้าเนี่ยแล้วปูบ่ได้ยินว่าฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะปูโอ้ยมาตกแต่ยังมื้อเช้า
มันไปบิณฑบาตบ่เนาะบัดบ่
เอายานแม่นยานแม่นอยู่ปู
บิณฑบาตเด้ โอ้เฮ็ดปูเฮ็ดแล้วจังขึ้นมันโทรมาก็ได้เด้
อุ้ย เนาะ
โอ้ยเฮ็ดแล้วปั๊บปูก็เฮ็ดปั๊บโลดเนาะ
โอ้มันเป็นเลขคำนวณเนาะปูโอ
อุ้ย้
ย
มันเป็นเลขพันอีหยังเนาะ
มันเป็นเลขฝัน โอ้ย
ออกมาปูก็เฮ็ดโลดเนาะ
โอ้ยหูจังสั้นเลขออกแล้วผมก็โทรมาเอาโลด
อุ้ย ออกมาก็เข้าเดียวตัวเฮ็ดเนาะ <laughs> ว่าจิตมาที่อีหยัง <laughs> โอ้ย
โอ้เลขกัน ก็แม่นคักแต่ปูบ่เคยหลุดจากงวดอยู่แต่ปูให้ผมมานี่
โอ้ย บ่ดูดก็ยังบอกแล้ว
แม่นอีหลีปูอันเลขกัน เลขวิ่งเลขกันเลขวิ่ง
กูว่าสิสัก
ฟาดปูจับคู่ให้แปดสี่เลขออกสามแปด ปูจับคู่ให้สามคู่ปูจับคู่ให้หน่อยเพิ่นไว้
เอาหน่อยมึง
สามคู่
โอ้ยสิหลายคนสิว่าหลายเนาะ
หลายก็คิดว่าหลายที่ปูเอาแขนแขนรถสั่น
นั่นแหละ
เอาบาทในงวดนี้วิ่งตัวใดปูงวดนี้วิ่ง วิ่ง
เด็กวิ่ง
โทรมาปูว่า ได้รับหมูเศร้านี่ก็ได้ ฝนตก
เจ็ดกับเก้า
โอ้เจ็ดกับเก้าครับ
สองตัวน่ะเจ็ดกับเก้าตัวกัน
ครับเจ็ด เจ็ดกับเก้าโอ
ซุ่มสองตัวชุดสองตัว้น่ะ
ย มัก เอาปูบาทนี้ งวดที่แล้วหกกับหกกับแปดปูเน้นแปด บาทนี้ตัวใดปูตัวเน้นปู
เนาะ
ตัวเน้นปูตัวมักปู เก้ากับเจ็ดเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า มาสูตรมันสูตรของผม มันน่าเข้าสองสูตรสองสูตรเจ็ดกับเก้าโตโอ้
โอ้มันส้นคือมันส้นเจ็ดกับเก้ามันบ่ปู
นั่นเดียว นั่นแหละยังว่าฉันผู้ผิด
โอ้สะเทเอา
บอกเพิ่น
มันส้นกันทั้งสองสูตรมีเจ็ดมีเก้าที่ส้นกันปูว่า ก็มักทั้งสองตัว
สองสองสูตร
อันเลขวินนี่ปูปูเลขวินปู
ยื่นก็
เลขวินปูเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวผมอัน
ผู้ว่าคันมันเป่า อย่าอย่าคลิปโว้ย
โอ้ยมันเป่าอ่ะปูเลขวินตัวไหนปู
ผู้ให้พ่อขาหน่อย
ปูเลขวินเด้
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สามเจ็ดเก้า มันชนกันเจ็ดกับเก้า
สาม เจ็ด
มันชนกันเจ็ดกับเก้าถูกสองตัวก็มา
เก้าอืมครับ
เจ็ดกับเก้ามันชนกัน
โอ้เลข เพราะว่าเลขวินปูมันก็มาหน้ามันมา หมดนะ
นั่น เจ็ดนี่มันก็จะเป็นเจ็ด สามเจ็ดห้าเก้าสามเก้าห้า
โอ้
ของฉัน
เจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสามกับเจ็ดหยังกับปู
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าได้สี่สี่ได้ห้า
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหยังอีกปู
เจ็ดสามเจ็ดห้าไม่เอาหลายตัวครับบ่
<laughs> โอ้ปูเอาให้ เอฟ ซี วิ่นเอาก็ได้ปู
เออนั่นเดี๋ยว
เออให้ เอฟ ซี เพิ่นวิ่นเอา
มันออกอยู่นี่แล้วคู่งวน
ครับบาดได้รักเก้าได้ปู
เก้าก็เก้า
โอ้เขาเจ้ามาเจ็บเขาเจ้าเขาเจ้ามาเจ็บเห็ดหยังปู
เก้าห้า ไอ้
เขาเจ้ามาเจ็บเห็ดนั่นเด็กกระตากับมีไม้เคลียร์พร้อม
เจ้าอะไรเรื่องอะไร
โอ้ เพิ่นไปเจ็บ
มอมบ่มอมจ้ะ
บ่นั่นเด็ไม่ไม่ออกก็มีเพิ่นไปเจ็บเห็ดตัวปู เห็ดหยังปู
นี่จะมอมเลย
นั่นเด็เห็นบ่กระตาหอยศอก
นี่จะมอมเลย
นั่นเด็สองคนนี่ล่ะปู
นั่นละมอมสองมอม
เอาแม่นบ่เอ้า
ไปใส่ชุด
บ่เพิ่นคือใส่เสียผมก็โอ้
ไม่ได้เสียกับปลา
โอ้ผมใส่เสียผมก็บานไม่ออก
เสียกับปลา
โอ้ผ้าเพิ่นเปียกฝนตกผ้าเพิ่นเปียกมันหลดเป็นสีนั่นโพลว่ามันสิน โอ้ยโอ้ยมอม
เก้า
มอมไป
ห้า
มอมไปเก็บเห็ด
เก้าห้าเก้าสามเก้าห้า
อันไหนปูอันอันอัน เก้าสามบ่ปู
เออเก้าสามเก้าห้า
เก้า สามเก้าหารบ่ปู
เออนั่นนี่สิ
สี่คู่คือเก่าบ่ปู
โอ้เท่านี้ละไปออนไลน์แค่
โอ้ให้ เอฟ ซี เพิ่นจับเอาเนาะปูเนาะ
จับเอา
ให้ เอฟ ซี เพิ่นจับเอานี่เด้อพี่น้องแอด โทรมาตอนเช้าๆพุ่นล่ะแต่ว่า
โอ้ยกูบ่ได้
ปูไปบิณฑบาตนี่นะแม่นบ่ปูเพราะว่าผมโทรติดอยู่
บาทเด้อมอง นี่เลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ก็ ปูตัดสินใจบ่ได้เลยงวดนี่เลขวิ่งงวดก่อนกับหกกับแปดปูก็ยังให้เน้นที่แปดอยู่ มันก็มาทั้งบนทั้งล่างบาดนี้ เพราะว่าเจ็ดกับเก้านี่มันส้นกันทั้งสองสูตรปูตัดสินใจบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักเจ็ดก็เอามักเก้าก็เอาพี่น้อง แม่นนี่ลีเรียกของปูนี่ ตั้งแต่ตั้งแต่ลงมานี่ตะปูให้มานี่ยังไม่เคยหลุดเลยปู เก่งผมยอมรับเลยเลขปูเลย บ่เป็นจังจังว่าจังยอมรับนี่มันบ่เคยหลุดแม่ตะปูให้ผมมานี่ ปูก็จับคู่ให้นี่ก็คือ เจ็ดสามเจ็ดห้า
มือมือ มือได้ไม่ออก
มือแรงนี่ปู
โอ้ ย
เก้าสามเก้าห้า
เอาอยู่ปันเส้นเนาะ
เก้าสามเก้าห้าถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับวิ่นเอาอยู่ได้เด้อพี่น้องศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเก้า
ออกปั๊บ บ่พอเข้าผู้ก็เฮ็ดเลยเนาะ <laughs> มันจะได้
โอ้ย เดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสุ่มกวน
สองทุ่มมันก็ไม่ออกสองทุ่มครึ่งปู
นั่นเดียว
สองทุ่มครึ่ง
นั่นเดียวมันก็ได้แล้ว
โอ้ยขั้นหูจังสั่นผมโทรมาเอาแล้ว
โอ้ยออกปั๊บผู้เฮ็ด
บ่บาดเทิงผมย่านว่าปวน พักนะมันกับมันกระเดือกแล้วเนาะสองทุ่มครึ่งเนาะ
โอ้ยโอ้ยปูบ่ได้
มันเดือกกับย่านปูพัก
นอนง่ายเด้อ
แม่นบ่ปู
โอ้ย เรียกบนมักสามตัวบนมักเรียกบนสามตัว
อัน โอ้มีมีสามตัวพร้อมบ่ปู
มีสามตัวพร้อมเรียกบนก็คือดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเด้อพี่
มีแปดมันถึงแปดคู่
โอ้มันหลายหดปู
นั่นเดียวแปดคู่สามตัวสามตัวนะ
ท่านว่าแปดคู่ โอ้ โอ้เลขสามตัวอันนี้สองตัว
อืมเรียกบนอันนี้เรียกบนไทยเฮานี่แหละ
โอ้โอ้โอ้นั่นเลขไทยได้อพี่น้องเลขไทยเดี๋ยวค่อยเอาคลิปหลังได้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
เลขไทยเดี๋ยวค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้เอาลาวพัฒนาก่อนเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ปู่สามแปด เลขเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดเฮาหลุดเอาดีกว่าพี่น้อง ตัวยังจังว่าหลุดเอาเพราะว่า ยังบ่เคยหลุดจากงวดเลย แต่ปู่ให้มาอันนี้ว่ามันเว้าเอาบ่อนปากเป็นพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังทุกคลิปโหลดอันลาวพัฒนาของปู่สามแปด ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังทุกคลิปเลย ไล่เบิ่งเลยว่ามันมีหลุดจากงวดบ่ยังบ่เคยหลุดเลย
ออกมาปั๊บโอ้ยฮะ หกหก
อืมครับเอา
โอ้ยวานหกขาด
อืม
ออกหกหกไว้เป่าโอ้ย
เอา แคปหน้าจอแล้วก็ เรื่อยๆแห้งปังๆกันสุพจน์มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งโชคหมานกัน
นั่นแหละ
เอฟ ซี พี่น้องท่านใดโชคหมานก็จะเริ่มทำบุญกับปูน้ำเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็ทำบุญน้ำปูอยู่ได้อพี่น้องซึ่งเป็นน้ำเป็นในจังซี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นน้ำเป็นในมาถวายปูก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆ ตามที่ เอฟ ซี ทำบุญน้ำปูเนาะพี่น้องเอากราบนมัสการปูครับผม
เออเจริญพร
เอาสาธุไปเด้อพี่น้องเด้ออยากโชคอยากหมานอยากปลดหนี้ปลดสินอันนี้คือลาวพัฒนา
โอ้ยโทษ โทษโทษเหมาเด้อ
โอ้บ่ได้บ่ได้เขียนลาวดิปู
ออกมา ฮะ
ผมบ่ได้เขียนลาว
เฮ็ดอะไรสิ
ลาวพัฒนาได้อพี่น้องได้อบ่อันผมอันนั้นอยู่ปู
เออ
บ่เป็นหยังเพราะว่าผมว่าลาวพัฒนาอยู่
แรง
ครับ อ่ะพี่น้องอันนี้คือลาวพัฒนาได้แอดลืมเขียนขอโทษขออภัยหลายลืมเขียนพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาอันนี้คือลาวพัฒนา เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม